ติดตามประเด็นเรื่องของการปรับแก้ร่างรัฐธรรมนูญนะคะ หลังจากที่มีสำนักข่าวบางแห่งไปพาดหัวข่าวว่ากรทคาใจคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่าตีความเกินคำขอนะคะประเด็นนี้ค่ะก็มีการไปสอบถามประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญก็คืออาจารย์มีชัย
ค่ะ
ฤชุพันธุ์นะคะ ซึ่งอาจารย์มีชัยยืนยันว่าตามข่าวที่ออกไปกรทไม่ได้พูดแบบนั้นนะคะซึ่งจากการที่หลายๆคนไปตีความแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันนั้นเป็นคำถามนำจากสื่อมวลชน แล้วก็การวินิจฉัยของศาลที่พิจารณาว่าสอดคล้องกับคำถามพ่วงหรือไม่ก็ชัดเจนอยู่แล้วเพียงแต่ผลการพิจารณาไม่ได้อยู่ในประเด็นที่มีการถกเถียงกัน ก็คือเรื่องอำนาจของสวว่าตกลงแล้วสวจะมีสิทธิ์เสนอชื่อบุคคลขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ก็มั่นใจว่าการเข้าใจผิดครั้งนี้ไม่น่าจะมีผลกระทบกับบรรยากาศในอนาคต เพราะว่าทุกฝ่ายก็ทำหน้าที่ของตัวเองอยู่แล้วค่ะ
ค่ะส่วนอีกหนึ่งเรื่องเป็นข้อกังวลที่ว่าการปรับแก้ร่างรัฐธรรมนูญอีกครั้งของกรท.อาจจะไม่ไปสอดคล้องตามคำวินิจฉัยของศาลเรื่องนี้คุณมีชัยก็บอกว่ารัฐธรรมนูญชั่วคราว 2557 ไม่ได้กำหนดขั้นตอนรองรับเอาไว้หากมีกรณีนี้เกิดขึ้นฝ่ายใดต้องการร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความก็จะต้องมีพื้นฐานทางกฎหมายมารองรับแต่ยืนยันนะคะว่ากรท.จะปรับแก้ร่างตามที่ศาลมีคำวินิจฉัยซึ่งขณะนี้ก็กำลังให้กรท.อ่านคำวินิจฉัยโดยละเอียดและก็จะเริ่มพิจารณาปรับแก้ได้ในสัปดาห์หน้านี้ละค่ะ
ค่ะคาดว่าวันที่ 3 นี้นะคะจะมีการประชุมร่วมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ